สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่1นะคะ มาพบกับฟ้าอีกแล้ววันนี้มาทำคลิป pick a card ให้ทุกคนได้เล่นสนุกสนุกกันอีกแล้วนะคะ หัวข้อ pick a card ของเราคือ ตัวคุณในตอนนี้มีผล ต่อใจเขาอย่างไรนะ ตัวคุณในตอนนี้มีผลต่อใจเขาอย่างไร ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ จะไม่ได้ตรงกับทุกคนเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ที่น่ารักด้วยนะคะ ตัวคนในตอนนี้มีผลมีอิทธิพลต่อใจเขาอย่างไรคะคนที่เลือกกองที่1คุณมีผลต่อใจเขาอย่างไร คนที่เลือกกองที่1คะ อุ๊ย Judgment Six of Wands ชัยชนะนะคะ การตื่นรู้ ฟ้ามีความรู้สึกว่า เหมือนเขาอยากแต่งงานกับคุณเลย ราชินีถือดาบ คุณได้รับชัยชนะแล้วนะ Chariot นะคะ กลัวว่าคุณจะโกรธ ทำไมกลัวว่าคุณจะโกรธขนาดนั้น ทำไมเขารักคุณขนาดนั้นล่ะคะ King of Cups นะคะ อู้ Empress นะคะ ก็คุณคือ Empress ของเขา เขากลัวว่าคุณจะตัดคุณออกจากชีวิตจริงๆนะคะ Emperor มาเคียงคู่กันแบบนี้ อ่ะ จ้ะ มีผลมีอิทธิพลต่อใจเขามากๆแหละนะคะ โอ้ Lover รักและพิศวาสคุณมากมายเหลือเกิน รักและพิศวาสคุณมากๆ เหมือนเขาไปทำอะไรผิดมา ฮะ เขาไปทำอะไรผิดมาแน่ๆเลยนะคะ ไปทำตัวไม่น่ารักมาแน่ๆเลย แล้วตอนนี้รู้ตัวเองแล้วนะคะ อยากกลับมาค่ะ กลัวคุณตัดเขาจริงๆเนี่ย Magician เนี่ย ต้องให้ทะเลาะกันก่อน ต้องเกิดแรงปะทะก่อนถึงจะตื่นรู้ใช่ไหมนะคะ Magician ก็อยากกลับมานะคะ The World คุณก็เป็นคนที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขาแล้วนะคะ เหมือนเขาวางแผนแหละเนี่ย อยากเคลียร์นะคะ อยากเคลียร์กับคุณ ตัวคุณทำให้เขาไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วในตอนนี้ ทั้งที่เขาคือ Emperor นะคะ สามดาบก็มาทุกข์ใจเหลือเกิน ทรมานใจเหลือเกิน เคลียร์เรื่องสามดาบ เคลียร์เรื่องสามดาบ มือที่สามไหม มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ เรื่องที่ทำให้คุณเสียใจว่าและเขาทำตัวไม่น่ารัก ว่าและทำให้คุณเสียใจ แหม นะคะ <laughs> ไปตื่นรู้มาจริงๆนะคะ Hangman คือไปทรมานตัวเองตื่นรู้นะคะ แล้วแบบนี้แล้วไง แล้วไงนะคะ รออย่างมีความหวัง คุณน่าจะ หรือไพ่ก็อยากบอกให้คุณรออย่างมีความหวังนั่นแหละ อุ้ยราชาถือดาบขึ้นมา ราชินีถือดาบ ราชาถือดาบขึ้นมาแบบนี้นะคะ ใส่กันไม่ยั้งแน่ๆนะคะ ใส่กันไม่ยั้งแน่ๆ เอาเป็นว่า ฟ้าว่าเขาจะเคลียร์นะ เขาจะเคลียร์ แต่คุณจะตัดหรือเปล่านะคะ ตัวคุณในตอนนี้เหมือนยิ่งคุณนิ่งน่ะ เขาจะเป็นบ้าแล้วนะคะ เขาจะเป็นบ้าแล้ว ตัวเขาอะทำเป็นนิ่งนะ ทำเป็นนิ่ง ทำเป็นเก๊ก ทำเป็นฟอร์มนะคะ ทำเป็นแบบเพิกเฉยความเจ็บปวดของคุณนะคะ ปล่อยให้คุณทรมานใจอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วเป็นไง ปล่อยให้คุณรอ ปล่อยให้คุณทรมานใจ ตอนนี้เป็นไง สำนึกผิด ชัยชนะเป็นของคุณแล้วนะคะ ชัยชนะเป็นของคุณแล้ว Judgment การตื่นรู้ การอยากกลับมาคืนดี การรื้อฟื้นคำพิพากษา เหมือนเขาได้รับกรรมในสิ่งที่เขาทำ รับผลในสิ่งที่เขาทำแล้วนะคะ เขารู้ตัวเองแล้วแหละนะคะ แล้วก็อยากกลับมาหาคุณสิคะ เพราะอะไร มาอ้อน มาขอความรักจากคุณ คุณคือคนที่ดีที่สุดแล้วในชีวิตของฉัน ฉันจะอยู่เคียงข้างคุณต่อจากนี้ ฉันจะรักและพิศวาสคุณแค่คนเดียวนะคะ ขอให้ฉันได้พิสูจน์ตัวเองได้ไหมนะคะ คือตอนนี้เขาอยากเข้ามาในโลกของคุณแล้ว เหมือนตอนนี้โลกของคุณน่าอยู่มากที่สุดแล้ว เขาอยาก <laughs> คือแบบว่าอยู่กับคุณน่ะดีที่สุดแล้ว โลกของคุณน่าอยู่ที่สุดแล้ว เหมือนเขาไปเสียใจมาด้วยหรือเปล่าเนี่ยคะ เฮ้อ ไปผิดหวังเสียใจอะไรมาหรือเปล่านะคะ หรือไปเนี่ยไปนอกใจคุณมาแล้วผิดหวังเสียใจกลับมานะ ไม่มีที่ไหนอบอุ่นได้เท่าที่มีคุณแล้ว อะไรแบบนั้นหรอ อยากจะเบิร์ดกันโหลกนะคะ อยากจะตบสัก3ที แล้วค่อยสั่งสอนสักหน่อย แล้วค่อยพิจารณานะคะ แล้วค่อยพิจารณา ตัวคุณมีอิทธิพลต่อเขามากๆในตอนนี้นะคะ นะ เขากลัวว่าคุณจะตัดเขาออกจากชีวิต เขารู้แล้วว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุด เขารู้แล้วว่าเขาทำผิดพลาดไป เขาเสียใจนะคะ เขาเสียใจกับสิ่งที่เขาทำลงไป สิ่งที่ผิดพลาดไป อยากเคลียร์กับคุณเนาะนะคะ ทำเป็นเพิกเฉย เป็นไง ตอนนี้ต้องการนะคะ โอเคนะ มาดูกันต่อนะคะว่า คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะ ธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็มานะ คนวันจันทร์ ศุกร์ อังคาร พุธ เสาร์ นะคะ รักต่างวัยไหม หรือถ้าไม่ได้ต่างกันก็คือตัวเขาลักษณะอาจจะเป็นคนที่มีอำนาจบารมีนะคะ หน้าที่การงานนะ แล้วอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้หน้าที่การงานดีนะคะ อาจจะเป็นคนมีอีโก้ถือเกียรติและศักดิ์ศรีอีโก้ตัวเองเป็นใหญ่ด้วยตัวเขาที่นะ สร้างตัวเองขึ้นมาเป็นใหญ่แล้วติดอยู่กับภาพพจน์ตรงนั้นนะคะ มาดูกัน เป็นคนมั่นใจในตัวเองนะว่าเขาจะกลับมาได้ด้วยนะ <laughs> วางแผนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณด้วยนะคะ แบบ ดู you deserve love ว่าคุณน่ารัก คุณคู่ควรที่จะถูกรักนะคะ คุณน่ารัก คุณคู่ควรที่จะถูกรักแหละตอนนี้นะคะ อูก็อยากกลับมาไงคะ reconciliation someone from your past is returning to your life นะคะ ใครสักคนหนึ่งก็อยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนั่นแหละค่ะนะคะ กลับมาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้ง มาจีบคุณอีกครั้งหนึ่งนะ มา flirt คุณอีกครั้งหนึ่งสินะคะ แต่เขาจะมาจีบคุณใหม่นะคะเนี่ย นะแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ engagement มั่นหมายคุณไว้นะคะ คืออยากเป็นเจ้าของคุณแล้ว หรือตัวคุณก็เป็น เนี่ย เป็นพ่อแม่ลูกของกันและกัน เอ้ย เป็นแม่ของลูกพ่อของลูกกันรับกันหรือเปล่า หรือถ้ายังไม่ใช่ตัวเขาก็อยากให้เป็นแบบนั้น นะคะ เขาอยากให้คุณเชื่อใจเขาอีกครั้งหนึ่ง อยากให้คุณเชื่อใจเขานะคะ เขาจะทำให้คุณเชื่อใจเขาอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ฟ้าว่าเขาฝันถึงคุณนะ หรือเขาก็มีเหมือนเขาเซนส์พลังงานสุขถึงคุณได้ด้วยนะ อธิษฐานขอพรถึงคุณอยู่เสมอนะคะ คุณเคมีดึงดูดกับเขามากๆในตอนนี้เหมือนเขายอมคุณทุกอย่าง ให้คุณได้ทั้งจิตวิญญาณและหัวใจเลยตอนนี้ ดู ตอนนี้ให้ได้อะ Healing Family Issue เยียวยาความเจ็บปวดนะคะ เยียวยากันและกัน เยียวยาครอบครัวก็ได้ในกรณีที่คุณและเขาเป็นครอบครัวกันแล้วนะคะ และจะพยายามรักษาคุณไว้ มีคุณไว้ตลอดไป อุ้ย wedding บ้าบอนะคะ attraction คุณมีแรงดึงดูดต่อเขามากๆ ตัวคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ความเป็นคุณทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็ดึงดูดเขาไปหมดเนาะนะคะ ตอนนี้คุณมีผลมีอิทธิพลต่อใจเขาอย่างไรเหรอคะ <laughs> ไม่อยากจะพูดเจ็บคอนะคะ เสน่ห์เหลือล้น เหมือนคุณช่วงนี้ช่วงขาขึ้นหรือเปล่านะ เขามองเห็นทุกอย่างในตัวคุณ มองเห็นความน่ารักของคุณ มองเห็นเสน่ห์ของคุณ ยอมคุณได้ทุกอย่าง นะคะ นะ อยากแต่งงานกับคุณ อยากยึดแบบ อยากทำให้มันเป็นปึกแผ่น อยากทำ คือถ้าแต่งงานกันแล้ว เขาก็อยากที่จะทำให้มันเป็นอะไรที่แบบมั่นคงกว่าเดิม เยียวยาให้มันเป็นครอบครัว อะไรแบบนั้นนะ อยากสร้างครอบครัวหรือมีลูกกับคุณไปเลยนะคะ ประมาณนั้น นี่คือตัวคุณในตอนนี้นะ ปรบมือให้หน่อยค่ะ ดีงามนะคะ นะ ตัวคุณแบบคง คงสร้างตัวเองมาดีนะคงเคยทำทุกสิ่งทุกอย่างในใจเขามากมาย Empress นะคะนะคือการเป็นผู้ให้คุณน่าจะให้เขามาเยอะแล้วทำดีกับเขามาเยอะแล้วจนวันนี้เขารู้ตัวเองแล้วแหละนะคะเขารู้ตัวเองแล้วเขาตื่นรู้แล้ว ไม่มีที่ไหนดีแล้วเท่าคุณแล้วไม่มีที่ไหน ไม่มีใครเหมือนคุณแล้วนะคะเจอคนมามากมายก็ไม่มีใครได้เหมือนคุณเลยนะก็จะประมาณนั้นนะสำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะฟ้าก็ขอให้ทุกคนสุขสมหวังในความรักมีความสุขในความรักแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะบ๊ายบายจุ๊บๆค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคนที่เลือกกองที่2นะคะมาพบกับฟ้าอีกแล้ววันนี้มาทำคลิป pick a card ให้ทุกคนได้เล่นสนุกสนุกกันอีกแล้วนะคะหัวข้อ pick a card ของเราคือตัวคุณในตอนนี้มีผลต่อใจเขาอย่างไรนะคะตัวคุณในตอนนี้มีผลต่อใจเขาอย่างไรดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางนะจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ที่น่ารักด้วยนะคะคนที่เลือกกองที่2ตัวคุณในตอนนี้คุณมีผลมีอิทธิพลต่อใจเขาอย่างไรคะ แพรมแพรนนะคะ คุณกวนประสาทเขาเหรอ เพจอวร อ่ะ เหมือนตัวคุณน่ะน่ารักมากนะคะนะรอยยิ้มเสียงหัวเราะของคุณทำไมช่างน่ารักอะไรแบบนั้นนะคะตัวเขาน่าจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงหรือตัวเขาก็ชอบไปส่องคุณนะหรือเขาหาคำตอบในใจของเขาแล้วแหละนะคะเดวิลว่าเขารักและพิศวาสคุณมากมายเหลือเกินนะคะความเป็นเด็กกวนๆยี่ยวนกวนประสาทของคุณเนี่ยนะคะ การคืนดีอ้าว นะคะรักต่างวัยปะ ฮะชาลีออต เขาอยากปรับความเข้าใจของคุณเหมือนเขาได้รับบทเรียนแล้ว เพราะว่า Justice เพราะว่าคุณและเขามีประเด็นกันปะ มีประเด็นกันแน่ๆเลยนะคะเหมือนเขาอยากกลับเข้ามาคืนดีโอ้เขาเครียดเลยนะคุณไปสิงอยู่ในหัวเขาแล้วในตอนนี้นะคะ Justice ตัดสินใจแล้วแหละว่าจะกลับมาเนี่ยนะ The Star มีความหวังกับคุณมากๆคุณน่าจะเป็นคนที่สวยหล่อมีเสน่ห์กับเขามากๆเลยแหละนะคะ Magician การหวนคืนกลับมาเริ่มต้นใหม่ Empress คือคนที่ดีที่สุดแล้วในชีวิตของฉัน คุณเป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตของฉัน คุณคือแม่ของลูกพ่อของลูก ขอโอกาสได้ไหมนะคะ6เหรียญ ขอโอกาสได้ไหม รออยู่ เขารอคอยคุณอยู่นะคะ อยากสร้างอนาคตกับคุณ โอ้ Tower เนี่ยนะ น่าจะมีรอให้สถานการณ์บางสิ่งบางอย่างมันจบลงก็ได้นะคะ เนี่ย การรอคอยเนี่ย ฟ้าว่าในกรณีที่มีประเด็นกันก็ต่างคนต่างรอคอยกันอยู่นะ เนี่ยรอคอยที่จะกลับมาเจอกันนะคะ โอ้คิดถึง Lover รักและพิศวาสมากๆ Victory ชัยชนะเป็นของคุณ นะคะ เอาเป็นว่าเนี่ยเดี๋ยวฟ้าจะเอาคุย2ในกรณีที่ไม่มีประเด็นกันนะ เอากรณีที่ไม่มีประเด็นก่อน คุณค่อนข้างที่จะเป็นเด็กกวนๆยี่ยวนกวนประสาทไปรบกวนหัวสมองเขาอยู่ตลอดเลยนะคะ เขารู้สึกได้ถึงพลังงานบางสิ่งบางอย่าง ตัวเขาเนี่ยเหมือนคนที่ เป็นคนที่ปล่อยวางนะ เป็นคนที่ควบคุมจิตตัวเองได้นะคะ แต่กับคุณเขาไม่สามารถที่จะควบคุมอะไรได้เลย เดวิลเหมือนถูกครอบงำนะคะ เหมือนตัวเขาถูกคุณครอบงำนะคะ ประมาณนั้น Hermit อะคนที่อยู่กับตัวเองใช่ไหม คนที่จิตอยู่กับตัวเอง หาทางหลุดพ้นทุกข์ คนที่แสวงหาทางธรรมปล่อยวางอะไรแบบนั้นโลกส่วนตัวสูง ไม่คิดว่าจะมาลุ่มหลงพิศวาสคุณมากนักมากมายขนาดนี้นะคะ คุณมีความเป็นเด็ก คุณมีความสดใสร่าเริง คุณมีความน่ารัก คุณไปสิงอยู่ในหัวของเขาแล้วในตอนนี้นะคะ เขามองว่าไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรต่อจากนี้ มีเรื่องวุ่นวายนะคะ เกิดขึ้นเขาก็อยากที่จะไปต่อกับคุณนะคะ เขาอยากฝ่าฟันทุกอุปสรรคไปกับคุณ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีผล มีอิทธิพลต่อใจเขามากมายเหลือเกินนะคะ เขาอยากดูแลคุณให้ดี อยากปกป้องคุณนะคะ คุณคือคนที่ตามหา คือเหมือนเติมหาตั้งแต่อดีตชาติ แล้วมันเวียนมาเจอกัน แบบนั้นเลย ความรู้สึกแบบนั้น เมื่อมาเจอกันก็ตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกเจอ เอาเป็นว่าเขารักและพิศวาสคุณหนักมากๆนะคะ นะ เหมือนจิตวิญญาณของเขารู้ด้วยได้ระดับลึกระดับจิตวิญญาณ เหมือนคุณและเขาเชื่อมพลังงานกันได้ เหมือนมีบางอย่างผูกมัดคุณและเขาไว้ นะ อะไรแบบนั้น ความรู้สึกของเขามันประเดประดังมากมาย มากมายเหลือเกินกับคุณ มันแปลก มันมหัศจรรย์ มันบ้าไปแล้ว อะไรแบบนั้นน่ะนะคะ ทำไมมันขนาดนี้ ทำไมมันมากมายขนาดนี้นะ อะไรอย่างนั้นน่ะ คุณ ชนะใจเขาไปทุกอย่างแล้วนะคะ จากคนที่คิดว่า เอ้ย อยากอยู่คนเดียว อยากใช้ชีวิตคนเดียว อยากมีความสุข โลกส่วนตัวสูง ไม่ชอบมีความรัก หรืออะไรยังไง ก็ตามเหมือนคุณเข้าไป ครอบคลุมทุกอย่างในชีวิตของเขาเลยนะคะ ในตอนนี้ และในกรณีที่มีประเด็นการบอกเลยว่า เขา ได้รับบทเรียนแล้ว เขาอยากปรับความเข้าใจกับคุณ เขารักและพิศวาสคุณมากๆ เขาอยากกลับมาคืนดีนะคะ แล้วเขาพร้อมจะฝ่าฟันทุกสิ่งทุกอย่างเลย นะคะ ที่จะฝ่าฟันทุกอย่างเลยเพื่อให้มาถึงคุณ เครียดมาก คิดถึงคุณหนักมากๆในตอนนี้นะคะ รอให้ สถานการณ์ ถ้าในกรณีที่ไม่มีประเด็นเหมือนมีอุปสรรคกั้นระหว่างคุณและเขาอยู่นะ คุณอาจจะคบต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนเนี่ย เหมือนรอคอยที่จะมาเจอกัน เหมือนคนที่เฝ้ารอคอยที่จะมาเจอกัน เหมือนคนนี้แหละที่เฝ้ารอคอยมาเนิ่นนานนะคะ แล้วในกรณีที่มีประเด็นเนี่ยเขารอที่จะมาเคลียร์กับคุณอยู่ นะ เขารอที่จะมาพยายามเอาชนะใจคุณอยู่นะคะ คุณคือคนที่ใช่ เขากำลังวางแผนที่จะเข้ามาหาคุณอยู่ เนาะแล้วมีความอธิษฐานวิงวอนนะ แรงปรารถนาของเขาแรงมากๆนะคะ นะที่จะ สมหวังกับคุณคืนดีกับคุณนะ แรงปรารถนาของเขาก็คือให้คุณให้อภัยเขา แล้วก็ได้สมหวังกับคุณนั่นเองนะคะ จะประมาณนั้น <laughs> มาดูกันต่อนะคะ คนที่คุณคบด้วยอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะนะคะธาตุดินพฤษภกันย์มังกรธาตุลมกุมมิถุนตุลธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ คนวันพุธคนวันจันทร์ <coughs> คนวันศุกร์ อังคาร เสาร์นะคะพฤหัส คนไกลหรืออยู่ห่างกันนะ ตอนนี้เหมือนมีอะไรแยกห่างกันนะคะ ถ้าในกรณีที่ไม่มีประเด็นก็รอสถานการณ์ที่จะเดินทางมารอให้เรื่องราวมันจบต่างฝ่ายต่างรอนะคะ รออยู่ตรงนั้น <coughs> Heart to heart conversation เห็นไหมเขารู้สึกกับคุณว่าเฮ้ยทำไมมันมีความรู้สึกในใจลึกๆ เหมือนเราผูกพันกันมากๆ เหมือนเราสื่อสารกันได้ด้วย หัวใจพลังจิตอะไรแบบนั้นนะคะ เหมือนแบบ กับคุณเนี่ยมันมีมากมายนะคะนะ เนี่ย Hermit ขึ้นมากับ Hierophant นะคะเอ้ยไม่ใช่ High Priestess มันเหมือนใช้จิตวิญญาณคุยกัน Keep an open mind นะคะ Children เขาบอกเลยเขาบอกว่าเขา บอกเลยนะว่า เขาอยากมีลูกกับคุณนะคะ <laughs> แต่ก็ต้องปล่อยทุกอย่างให้มันเป็นไป ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติแล้วกันเนาะ จะมีได้ไม่มีได้ปล่อยไปตามธรรมชาติแล้วกันนะคะ Chemistry คุณดึงดูดเขามากๆแหละนะ เนี่ยอาจจะมีสถานการณ์ปิดกั้นอยู่เนี่ย Free yourself เนี่ยรอให้มันปลดบล็อกจากตรงเนี้ยนะคะ กั้นระหว่างคุณและเขาอยู่ attraction แต่ไม่อาจ ต้านเสน่ห์ของคุณได้นะคะ ไม่อาจต้านเสน่ห์ของคุณได้ New Love คุณและเขาอาจจะเป็นรักครั้งใหม่ของกันและกันใช่ไหม เป็นคนใหม่ หรือเขาก็อยากเปลี่ยนเป็นคนใหม่เพื่อคุณนะ อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนั่นแหละ Make the effort นะคะ เขาจะพยายามเพื่อรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ หรือเขากลัวว่าคุณจะเจอคนใหม่ นะ เขากลัวว่าคุณจะเจอคนใหม่ ในกรณีที่มีประเด็น separate เห็นไหม มันห่างกันเนี่ย กลัวว่าคุณจะไปเจอคนใหม่ ไม่ว่ากรณีไหนก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะ กรณีไหนก็ตามนะ บอกเลยว่าเขากลัวว่าคุณจะไปเจอคนใหม่ กลัวว่าจะมีคนใหม่ที่ดีกว่านะคะ เขาจะพยายามนะคะ ที่จะมีคุณไว้ในชีวิตให้ได้ เพราะเขาบอกว่าคุณและเขาเนี่ยดึงดูดกันมากๆนะ เคมีเข้ากันดีนะคะ หลายสิ่งหลายอย่าง แล้วเขาจะทำให้คุณเชื่อใจที่มีเขา วางใจที่มีเขาเนาะ Worth waiting for มันคุ้มค่ากับทำให้คุณรู้สึกว่าคุ้มค่าที่จะรอเขา เพราะมันขึ้นไพ่รอขึ้นมาอยู่ มันคุ้มค่าที่จะรอนะคะ ตอนนี้ทรมานหัวใจเหลือเกินที่ต้องห่างกัน เจ็บปวดใจมากๆที่ต้องห่างกัน คุณมีผลมีอิทธิพลต่อใจเขาอย่างไร เนี่ย ตัวคุณน่าจะเป็นเด็กที่สดใสมากๆนะคะ มีผลต่อจิตใจมากๆ เพราะมันสื่อสารกันได้ด้วยหัวใจ มีผลต่อพลังงานจิตใจของเขามากๆ เหมือนรบกวนหัวสมองและจิตใจเขามากๆเลยนะคะ ตัวคุณ ไม่รู้อยากมีคุณไว้ในชีวิต อยากมีคุณตลอดไปนะคะ ยอมได้ทุกอย่างขอแค่มีคุณไว้ในชีวิตเนาะนะคะ แล้วเขาก็ถ้าเขาวางใจในตัวคุณนะ เขาเชื่อมั่นในตัวคุณนะคะ ประมาณนั้น <laughs> แล้วเขาจะรอคุณ ในกรณีที่ไม่มีประเด็นนะคะ แต่ในกรณีที่มีประเด็นเนี่ยบอกเลยว่า <laughs> กลัวว่าคุณจะไปมีคนใหม่นะคะ กลัวว่าจะไม่รอเขาด้วยซ้ำไปนะคะ อยากจะพยายาม อยากกลับมานะคะ อยากกลับพยายาม อยากกลับมา โอเคเนาะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ ฟ้าก็ขอให้ทุกคนสุขสมหวังในความรัก มีความสุขในความรัก แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ มาพบกับฟ้าอีกแล้ว วันนี้มาทำคลิป pick a card ให้ทุกคนได้เล่นสนุกๆกันอีกแล้วนะคะ หัวข้อ pick a card ของเราวันนี้คือ ตัวคุณในตอนนี้มีผลต่อใจเขาอย่างไรคะ ตัวคุณในตอนนี้มีผลต่อใจเขาอย่างไร ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อเป็นแนวทางนะ จะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ที่น่ารักด้วยนะคะ วันนี้อาจจะมาเร็วหน่อยนะ อาจจะแบบ ทำเร็วหน่อยนะคะ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เพราะว่ามีเวลาน้อยเนาะนะคะ มาดูการกองที่3ค่ะ คนที่เลือกกองที่3ขอพลังงานของคุณแล้วที่มีต่อเขาหน่อย Chariot คือการกลับมา คือการเดินทาง คือการมาหามาเจอ คือการขอโอกาส คือการดูแลนะคะ อยากมาหา อยากมาเจอ อยากดูแลคุณ หรือกรณีที่มีประเด็นกันก็คือ อยากที่จะ กลับมาขอโอกาสเนาะ Devil มันคือความรุ่มหลง ความพิศวาส ความรู้สึกยึดติด ความรู้สึกที่แบบไปไหนไม่รอดนะคะ ไปไม่ได้ เดท จบกันแล้วใช่ปะ ถ้าจบกันแล้วก็ประมาณนั้นแหละนะคะ นะ อยากกลับมาขอโอกาส เพราะว่าขาดคุณไม่ได้ Devil นะคะ นะ Six of Wands ชัยชนะเป็นของคุณแล้วนะคะ อยากพยายามเอาชนะใจคุณด้วยนะเนี่ย นะคะ กลัวว่าคุณจะไม่สนใจเขา ฟ้าว่าเขาแบบ คุณน่าจะปฏิเสธเขาเนี่ย เขากลัวว่าคุณจะไม่สนใจเขานะคะ เขาอยากเรียกร้องความยุติธรรมนะ ขอความเป็นธรรมให้ฉันหน่อยนะคะ Seven of Cups Lover คุณคือคนที่ใช่ คุณคือคนที่เขารัก เขาขาดคุณไม่ได้ 5 เหรียญนะคะ เหมือนชีวิตของเขาขาดบางสิ่งบางอย่างไป King of Cups นะคะ King of Cups เขารักคุณ รักมากมายเหลือเกิน อยากดูแลเอาใจใส่คุณรัก ไม่รู้จะรักยังไง คลั่งรักคุณแล้วในตอนนี้นะคะ เขาคลั่งรักคุณหนักมาก นะคะ หึงหวงนะคะ ตามติดชีวิตของคุณนะ The World คุณคือทุกอย่างเลยนะคะ คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ คิดถึง กังวลแต่เรื่องของคุณ คิดถึงแต่คุณ กังวลแต่เรื่องของคุณนะคะ โอ้ อยาก take action อยากมาหา อยากมาเจอ อยากไปทุกที่ที่มีคุณ ราชินีถือไม้เท้า นะคะ คนที่มีเสน่ห์ คนที่มีผล มีอิทธิพลต่อหัวใจเหลือเกินนะคะ ตัวคุณทุกอย่างนั้นเขาชอบทุกอย่างเลย ทุกอย่างในตัวคุณดีหมด อยากสร้างครอบครัวกับคุณ อยากสมหวังกับคุณนะคะ แรงปรารถนาของเขา มาดูในกรณีที่ไม่มีประเด็นกันก่อนดีกว่านะคะ ในกรณีที่ไม่มีประเด็นเนี่ย เขาจะพร้อมจะฝ่าฟันทุกอุปสรรคไปกับคุณเลย นะคะ เขาอยากดูแลคุณให้ดี อยากเป็นคนที่ support คุณได้ทุกๆอย่าง อยากได้รับการยอมรับจากคุณนะคะ นะ อยากเปลี่ยนสถานะแล้วในตอนเนี้ยนะ ไม่อยากถูก ไม่เอาอ่ะ เขารู้สึกว่า เขากลัวคุณไม่สนใจเขา เขากลัวเขาจะถูกเป็นตัวเลือกนะคะ เขากลัวว่าจะมีคนใหม่เข้ามาในชีวิตของคุณ หรือว่าอะไรไม่ได้นะคะ ไม่ได้ เขาขาดคุณไม่ได้นะคะ นะ เขาลุ่มหลงและคลั่งรักคุณขนาดนี้นะคะ หึงหวงคุณหนักมาก และตัวคุณเนี่ย เหมือนเป็น คนที่โดดเด่นมากๆอ่ะ ในโลกใบนี้มีแต่คุณอ่ะ มันหึงหวงอ่ะนะคะ มองว่าคุณดีที่สุดสวยที่สุดเป็นทุกอย่างแล้วอ่ะ กลัวมากๆว่าจะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณ เข้ามาแบบไม่รู้อะ จนกังวลนะคะ ยิ่งมองคุณแล้ว สุดยอด เป็นทุกอย่างแล้วสำหรับเขาอะ ยิ่งกังวล นะคะ มันมีไปครอบงำจิตใจของเขามากมายเหลือเกิน สิ่งที่เขาต้องการมากๆเลย สิ่งที่เขาอยากได้มากๆ คือแบบ เอาคุณมาไว้ในชีวิตให้ได้เลยนะ แต่งงานหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยนะ ให้มันจบๆไปนะคะ เหมือน เหมือนแบบว่าไม่อยากให้ใครเข้าใกล้คุณ ไม่อยากให้ใครเห็นคุณ ขี้หึงขี้หวงนะคนคนนี้ บอกเลยคลั่งรักคุณหนักมาก เสพติดการมีคุณหนักมากๆเลยนะคะ อีกกรณีหนึ่งที่มีประเด็นกัน บอกเลยเขาอยากกลับ แรงปรารถนาของคือการได้กลับมาขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาไปไหนไม่ได้ เขาผูกติดอยู่กับคุณไปแล้ว เขารักคุณมากๆเลยนะคะ แอบหึงแอบหวงคุณด้วยนะ ยิ่งเวลามองคุณในโลกโซเชียล มองคุณแบบ นะคะ ตอนนี้โลกของคุณช่างสดใส ยิ่งเขารู้สึกว่าคุณมีความสุขโดยที่ไม่มีเขาเนี่ย เขายิ่งแบบรู้สึกแบบทรมานใจนะคะ เครียด กลัวว่าคุณจะไม่เอาเขาแล้ว กลัวว่าคุณจะมีคนอื่นเข้ามา มีตัวเลือกอื่นเข้ามาในชีวิตนะคะ นะ ทำยังไง จะต้องให้เขาทำยังไง เขาสามารถทำได้ทุกอย่างเลย แสดงออกทุกอย่างว่าอยากต้องการคุณ มีคุณ นะคะ คุณทำให้เขาเป็นบ้าคลั่ง ไม่รู้ว่ากรณีไหนก็ตามนะคะ ตัวคุณในตอนนี้ทำให้เขาแทบบ้าคลั่งนะคะ ในทุกกรณีเลย คลั่งรักคุณหนักมากๆ คลั่งไขคุณหนักมากๆเลยนะคะ คลั่งใคร พูดไม่ชัด นะคะ คนวันจันทร์ คนวันเสาร์ คนวันอังคาร คนวันศุกร์ คนวันพุธ คนวันเสาร์นะ คนวันพุธที่มีอิทธิพลนะ ต่อแรนดอมนี้นะคะ มากๆ จริงๆก็ได้หมดนั่นแหละ แต่แบบอาจจะพูดให้มันแบบเผื่อไปตรงอะนะ เผื่อไปตรง <laughs> ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุลมกุมมิถุนตุล ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะ ก็มาครบนะคะ มาครบเลย สงสารฉันหน่อยได้ไหม ใจ คือขาดคุณไม่ได้จริงๆ reconciliation นะคะ อยากกลับมาในชีวิตของคุณค่ะ Someone from your past is returning to your life นะคะ แรงปรารถนา romantic feeling กลับมารักและพิศวาสกันเหมือนเดิมได้ไหม กลับมามีช่วงเวลาที่ดีต่อกันได้ไหม ฉันจะพยายามรักษาคุณไว้ ฉันจะพยายามทุกอย่างเพื่อมีคุณไว้ในชีวิต คุณน่ารัก คุณคู่ควรที่จะถูกรักนะคะ คุณเป็นคนน่ารัก ฉันรักคุณ Release your ex เขาพยายามแล้วแหละที่จะลืมคุณนะแต่มันด้วยพลังงานของเนื้อคู่นะคะ Heart to heart conversation attraction แรงดึงดูดของคุณ มันทนไม่ไหวจริงๆนะคะ เขาทนไม่ไหวแล้ว เขาอยู่ไม่ได้ เขาอยู่ตรงนั้นไม่ได้ เขาพยายามที่จะนิ่งแล้วแหละนะคะ แต่เขาทำไม่ได้นะคะ trust อุ้ย คือ บ้าบอ บอกแล้วนะว่าเขาอยากแต่งงานนะคะ อยากผูกมัดคุณ อยากทำอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า อยู่ตรงนี้กับเขา หยุดตรงนี้ที่เธออะไรอย่างเงี้ย คุณมีเสน่ห์เหลือเกิน เขากลัวนะคะ กลัวว่าคุณจะเจอคนใหม่ เวดดิ้ง อยากแต่งงานค่ะ อยากให้คุณเชื่อใจเขาเนาะนะคะ คุณมีแรงดึงดูดตัวคุณอิทธิพล มีแรงดึงดูดกับเขาทุกอย่าง ธรรมชาติของคุณ ความเป็นคุณทุกอย่างเลยนะคะ เขารักทุกอย่างที่เป็นคุณ คุณน่ารักเสมอสำหรับเขา นะคะ นะ อะไรที่ไม่ดีสำหรับคุณเหมือนเขาไม่รับ ไม่รับนะคะ ไม่รับเลย ไม่เอา ไม่รับ รับแต่พลังงานดีๆ เห็นไหม Clear energy นะคะ ไม่รับ ไม่รับ รับแต่พลังงาน soulmate นะคะ Heart to heart conversation เขารู้สึกว่าคุณและเขาใจตรงกันนะ คิดแล้วรู้สึกเหมือนกันเนาะนะคะ คุณคิดรู้สึกเหมือนเขาไหม หรือเขาปรารถนาให้คุณใจตรงกับเขานะคะ คิดเหมือนเขา นั่นก็คือการกลับมาโรแมนติกแสนหวานด้วยกัน หรืออาจจะรักในอดีตชาติก็ได้นะ ที่กลับมาเจอกัน ความรู้สึกที่แบบ เฮ้ย เหมือนเราเจอกันแล้วอะ กลับมาเจอกันอีก เหมือน มาครองคู่กัน ความรู้สึกของความเป็นเนื้อคู่อยู่ตรงนี้นะคะ มันมีหลายสิ่งหลายอย่าง ความรู้สึกนี้ประเดประดัง มันมีอะไรมากกว่าที่แบบ ที่จะอธิบายให้คนอื่นฟังได้ นอกจากคุณและเขาเท่านั้นที่รู้สึกแบบนี้ เขารู้สึกแบบนี้ คุณรู้สึกแบบนี้กับเขาหรือเปล่านะคะ รู้แต่ว่าคุณมีผลมีอิทธิพลต่อใจเขามากมายนะคะ เชื่อเขาเถอะนะคะ เชื่อใจเขาเถอะ เชื่อมั่นในตัวเขาเถอะ นะคะ เขาอยากมีคุณแค่คนเดียว เขาอยากแต่งงานกับคุณ อยากใช้ชีวิตกับคุณนะ ประมาณนั้น แรงปรารถนาของเขาคือการมีคุณไว้ในชีวิต ได้แต่งงานกับคุณ ได้อยู่ร่วมกันกับคุณนะคะ สุขสมหวังในความรัก มีความสุขในความรัก แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ